กลางใจป่าลึกพระผู้สงบนั่งอยู่ท่ามกลางสิงโตเสือดาวและงูเห่า แต่จู่ๆกลับเกิดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เงาลึกลับจากความมืดเริ่มแทรกซึมเข้าสู่จิตใจของชายชราผู้หนึ่ง เขาได้ยินเสียงหัวเราะของลูกชายที่ตายไปแล้ว แต่นั่นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เรื่องราวนี้จะพาไปสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจคน และเงาที่ไม่มีวันตาย อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีคือปริศนาที่รอคุณไขจนจบเรื่อง กลางใจป่าลึก พระรูปหนึ่งนั่งนิ่งสงบ ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เถาวัลย์พันรัดแน่น แสงแดดลอดผ่านใบไม้ สาดแสงอ่อนลงบนผ้าเหลืองของท่าน อากาศชื้นกลิ่นไอดินโชยมา เสียงแมลงหวีดร้องดังทั่วบริเวณ ใกล้ออกไปมีเสียงฝีเท้า หนักแน่น ช้า ดวงตาของพระหลับพริ้ม เหมือนไม่รับรู้สิ่งรอบข้าง แต่จิตของท่านตื่นรู้ เงาดำขนาดใหญ่ ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เป็นสิงโตตัวผู้ แผงคอหนาฟูตาจ้องตรงไม่กระพริบ ถัดมาคือเสือดาว ลายบนตัวเคลื่อนไหวไปตามกล้ามเนื้อ มันหยุดนิ่งหายใจช้า ลึก ทั้งสองยืนอยู่ตรงข้ามพระ ไม่คำรามไม่ขยับ แต่จ้องมอง ลมหายใจของพระยังคงสม่ำเสมอ นิ้วมือขยับเล็กน้อย สายลมเย็นเฉียบพัดผ่าน แต่ความรู้สึกกลับร้อนวาบ กลิ่นสัตว์ป่าคละคลุ้ง แรงจนแสบจมูก เสียงกิ่งไม้แตก บางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง หัวใจเริ่มเต้นแรง แต่ใบหน้าพระยังนิ่ง ไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อย มีเสียงฟ่อเบา หาหะ มาจากด้านขวา งูเห่ากำลังแผ่แม่เบี้ย ห่างจากขาเพียงไม่กี่คืบ บรรยากาศตึงเครียด เหมือนเวลาหยุดหมุน เสียงนกเงียบ ลมหายใจของทุกชีวิตรอบพระดูจะประสานกัน ทันใดนั้น ดวงตาของพระก็เปิดขึ้น มองตรงไปยังดวงตาของสิงโต แล้วพูดเบา หาหะ เจ้ามาเพื่อทดสอบใจหรือเพื่อตื่นรู้ สิงโตคำรามเสียงต่ำ แต่ไม่กระโจน เสือดาวขยับขาแต่หยุดนิ่ง งูยังคงจ้องเขม็ง ลิ้นสองแฉกแลบออกช้า หาหะ กลิ่นความกลัวในอากาศเริ่มจางลง แต่สิ่งที่ตามมา กลับทำให้ทุกชีวิตต้องสั่นสะท้าน เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากพงหญ้าด้านหลัง กิ่งไม้แหลกละเอียดใต้เท้าบางสิ่ง ออกมาช้า หาหะ เป็นชายชราผู้หนึ่ง เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาถือไม้เท้าเก่า หาหะ เดินตัวสั่นเหงื่อท่วมตัว ริมฝีปากขยับพึมพำ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เมื่อเขาเห็นพระและสัตว์ป่าเหล่านั้น เขาทรุดลงทันที คุกเข่าลงบนพื้นดินชื้น เหมือนหมดเรี่ยวแรง เหมือนสิ่งที่เห็นตรงหน้าคือภาพหลอน พระหันมามองเขา ชั่วขณะนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังแทรกเข้ามาจากความมืดของป่า ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงที่แฝงไปด้วยเจตนา เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้น ชัดเจนขึ้น เหมือนอยู่รอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พระหลับตาลงอีกครั้ง มือวางบนตัก ราวกับเตรียมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ต้นไม้รอบด้านเริ่มไหว ทั้งที่ไม่มีลม ใบไม้ตกกราว เหมือนถูกปิดด้วยมือที่มองไม่เห็น ชายชราหอบหายใจถี่ เขากระซิบเสียงแผ่ว พวกมันกลับมาอีกแล้ว สัตว์ทั้งสามยังคงนิ่ง แต่สายตาเริ่มจับจ้องไปในทิศเดียวกัน ลึกเข้าไปในความมืด ที่แม้แต่แสงอาทิตย์ยังไม่กล้าแทรกเข้าไป เสียงฝีเท้าอีกชุดปรากฏ แต่คราวนี้ไม่เหมือนสัตว์ใด เหมือนเท้ามนุษย์ แต่ลากไปกับพื้น เสียงลากนั้นใกล้เข้ามา ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเย็นเยือก ราวกับเวลาในป่าหยุดนิ่งอีกครั้ง ชายชรากรีดร้อง เสียงสะท้อนดังก้องไปทั่ว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา เขาชี้เข้าไปในความมืด มือสั่นไม่หยุด มันคือเงาที่ไม่มีเจ้าของ เงานั้นเริ่มชัดขึ้น ลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่ไม่มีดวงตา ไม่มีปาก มีเพียงความมืดที่ก่อตัวเป็นรูปร่าง มันยืนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ไม่ขยับไม่พูด แต่แผ่ความเย็นเยียบออกมา เหมือนความตายที่เฝ้ามอง พระลืมตาขึ้นอีกครั้ง มองตรงไปยังเงานั้น ดวงตาท่านแน่วแน่ ไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย เสียงในอากาศเงียบสนิท จนได้ยินเสียงหัวใจของชายชราเต้นแรง สัตว์ป่าไม่ถอย แต่ก็ไม่เข้าใกล้ เงานั้นก้าวออกมาช้า หาหะ ฝุ่นใต้เท้ากระจายตัว แม้ไม่มีลมพัด พื้นดินก็สั่นเบา หาหะ กลิ่นแปลกประหลาดลอยมากับอากาศ ไม่ใช่กลิ่นสัตว์ ไม่ใช่กลิ่นมนุษย์ เป็นกลิ่นของสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ ชายชราปิดตาแน่น พึมพำบทสวด แต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เหมือนไม่เชื่อแม้กระทั่งคำสวดของตนเอง เงาเข้าใกล้พระ ห่างเพียงไม่กี่ก้าว พระนั่งนิ่ง มือทั้งสองยังวางบนตัก ไม่แสดงความกลัว แล้วเงานั้นก็หยุด ไม่มีเสียงไม่มีคำพูด เพียงความเงียบที่หนักอึ้ง บีบอัดจิตใจของทุกชีวิตในบริเวณนั้น จากพื้นดินใต้เงา เริ่มมีของเหลวสีดำซึมออกมา มันไหลเป็นเส้น แผ่ขยายช้า หาหะ เหมือนมีชีวิต ชายชราล้มลงกับพื้น หมดสติในทันที ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เสียงกรีดร้องของนกป่า ดังขึ้นพร้อมกัน สัตว์ทุกชนิดต่างวิ่งหนี ยกเว้นเพียงสิงโตเสือดาว งูเห่า และพระ เงานั้นยกแขนขึ้นช้า หาหะ ไม่มีมือ เพียงแขนที่บิดเบี้ยว เหมือนประกอบจากสิ่งที่ไม่ควรจะรวมกันได้ เงายื่นแขนเข้าหาพระ ทุกอย่างหยุดนิ่ง แม้แต่ลมหายใจของป่า แขนนั้นหยุดค้างอยู่กลางอากาศ ห่างจากใบหน้าพระเพียงไม่กี่นิ้ว อุณหภูมิรอบตัวลดลงฉับพลัน ไอเย็นแทรกเข้าสู่ผิว เหมือนเข็มพันเล่มจิ้มแทงพร้อมกัน ดวงตาพระจ้องมองเงานั้น ไม่มีความกลัว ไม่มีความลังเล มีเพียงความสงบ พระยกมือขึ้นช้า หาหะ ปลายนิ้วสัมผัสกับแขนแห่งความมืด ทันใดนั้น เสียงแตกดังสนั่น เหมือนกระจกพันบานถูกทุบพร้อมกัน แขนของเงาสั่นไหว ราวกับถูกไฟเผา แต่ไม่มีควันไม่มีเสียงร้อง ของเหลวสีดำที่เคยซึมจากพื้น เริ่มเดือด กลิ่นเหม็นไม่แสบจมูกกระจายออกไป แม้แต่งูเห่าก็ถอยห่าง เงาถอยหลังหนึ่งก้าว ร่างมันเริ่มสั่น เหมือนบางสิ่งภายในมันกำลังถูกฉีกออก เหมือนมันกำลังสูญเสียพลังบางอย่าง พระพึมพำถ้อยคำเบา หาหะ ไม่มีใครเข้าใจ แม้แต่สัตว์ก็หยุดฟัง เสียงสวดนั้นสั้น ช้า แต่หนักแน่น ทุกพยางค์ดังก้องอยู่ในใจของทุกชีวิต เงานั้นสั่นแรงขึ้น ร่างกายเริ่มแตกเป็นเส้น เหมือนเถาวัลย์ที่ถูกดึงออกจากกัน บางเส้นแหลมบางเส้นหนา ดวงตาที่ไม่มีอยู่เริ่มปรากฏ แดงฉาน เต็มไปด้วยความโกรธ แต่ไม่สามารถเข้าใกล้พระได้อีก พื้นดินที่มันยืนอยู่ กลายเป็นรอยแตกร้าว เหมือนถูกกัดเซาะจากภายใน ต้นไม้รอบด้านโน้มตัวหนี แสงจากยอดไม้ ส่องลงมาที่พระเพียงผู้เดียว เหมือนทั้งป่าเลือกข้าง และไม่ใช่ข้างของเงานั้น เสียงสุดท้ายจากเงานั้น เป็นเสียงคล้ายคำราม แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และในชั่วขณะเดียวกัน เงานั้นก็ระเบิดออก แสงสีดำกระจายตัว เส้นเงาแตกกระจายเหมือนควัน ลอยวนอยู่กลางอากาศ ก่อนจะค่อยๆหายไป พื้นดินที่แตกร้าวค่อยๆปิดกลับ กลิ่นเหม็นไม่จางหาย บรรยากาศกลับมาเงียบ แต่ความเงียบนั้นไม่เหมือนเดิม พระยังนั่งนิ่ง ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ แต่ดวงตายังคงสงบนิ่ง สิงโตขยับเข้ามาใกล้ นั่งลงข้างพระ เสือดาวเดินวนรอบแล้วนอนหมอบลง งูเห่าคลายแม่เบี้ย เลื้อยช้าๆแล้วหายเข้าไปในพงหญ้า ชายชราที่หมดสติเริ่มขยับ เขาลืมตาช้า หาหะ มองไปรอบตัว สั่นงันงก ก่อนจะร้องให้ออกมา ท่านเลยมันไปได้จริง หาหะ พระหันมามองเขา ยิ้มบาง หาหะ แต่ไม่พูดอะไร แสงแดดส่องแรงขึ้น ใบไม้ขยับตามแรงลมอ่อน เสียงนกเริ่มกลับมา แมลงเริ่มร้องอีกครั้ง แต่ในอากาศยังเหลือบางสิ่ง ความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบาย เหมือนเงานั้นยังคงทิ้งบางส่วนไว้ ใต้พื้นดิน ภายในรากไม้ ในซอกเงาแห่งป่า บางสิ่งยังคงเฝ้ามองอยู่เงียบ หาหะ ชายชรากุมหัวใจ เขายังรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบื้องลึก ไม่ใช่จากแผ่นดิน แต่จากข้างในจิตวิญญาณของเขาเอง เขามองพระด้วยแววตาสั่นคลอน มันยังอยู่ใช่ไหม พระไม่ตอบ แต่ดวงตาท่านทอดมองลึกเข้าไปในป่า ในเงามืดระหว่างต้นไม้ ที่แสงอาทิตย์ไม่อาจส่องถึง ใบไม้บางใบร่วงลงช้า หาหะ ราวกับถูกบางสิ่งแตะต้อง เสียงกิ่งไม้ดังกรอบแกรบ แม้ไม่มีลม เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากที่ไกล เป็นเสียงที่มนุษย์ไม่ได้ยินบ่อย เสียงที่คล้ายการลากเล็บผ่านหิน แผ่วเบาแต่เย็นว่าไปถึงกระดูก พระลุกขึ้นช้า หาหะ ทุกก้าวที่เหยียบลงกับดิน ใบไม้ร่วงรอบตัวอย่างเงียบงัน สิงโตและเสือดาวลุกขึ้นตาม ดวงตาของพวกมันยังจับจ้องไปยังเงามืด เหมือนรู้ว่าศัตรูยังไม่จากไป พระหันกลับมาหาชายชรา พูดด้วยเสียงที่นิ่งและชัด มันไม่ได้จากไป มันเพียงถอยกลับ และรอให้ใจใครสักคน อ่อนแอพอจะเปิดประตูให้มันอีกครั้ง ชายชรานิ่งงัน น้ำตาคลอเบ้า เขารู้ทันทีว่าเงานั้น เคยเกิดจากความกลัวในใจของเขาเอง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เบาเหมือนลมหายใจ แต่มันมาจากข้างในตัวเขาเอง เจ้าเรียกข้า และข้าจะกลับมา เมื่อเจ้าลืมว่าเคยรอดชีวิตได้อย่างไร ดวงตาชายชราเบิกกว้าง เขาทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง เหงื่อไหลอาบหน้า ริมฝีปากสั่น เขารู้ว่าเงานั้นไม่เคยจากไปเลยจริง หาหะ ชายชราเริ่มสั่นทั้งตัว เหมือนร่างกายไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป หัวใจเขาเต้นแรง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดจากปาก ภายในจิต เงาดำค่อยๆเคลื่อนตัว ไหลเข้าไปตามรอยแผลในความทรงจำ แทรกซึมเข้าไปในมุมที่เขาเคยปิดไว้ มานานเกินกว่าจะจำ พระเดินเข้ามาใกล้ ย่อตัวลง วางมือลงบนบ่าของชายชรา เสียงจากเงาเงียบไปทันที เหมือนถูกขังอยู่ในความว่างเปล่า เหมือนถูกแสงบางอย่างปิดปาก พระหลับตา แล้วกล่าวเบา หาหะ เจ้าต้องให้อภัยตัวเอง ชายชราสะดุ้ง คำพูดนั้นเหมือนคมมีด แต่กลับอ่อนโยน เหมือนมือที่ยื่นเข้ามาดึงจากขุมนรก ตราบใดที่เจ้าจมอยู่กับความผิดในอดีต เงานั้นจะไม่มีวันจากเจ้าไป เขาน้ำตาไหลอาบแก้ม ภาพในหัวเริ่มชัดเจน เสียงร้องไห้ของเด็ก เปลวไฟที่เผาบ้าน มือที่เขาผลักคนออกจากทางหนีไฟ เพื่อเอาตัวรอด ทุกสิ่งกลับมาชัดเจน เหมือนมันเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ ชายชราร้องออกมา เสียงนั้นดังลั่นป่า เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด การยอมรับ และการปลดปล่อย ใต้พื้นดิน เงาดำที่หลบซ่อนอยู่ เริ่มหดตัว เหมือนถูกดูดกลับเข้าสู่ความมืดลึกกว่าเดิม เสียงรอบตัวเงียบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความน่ากลัว เป็นความสงบ ลึกและจริง พระลุกขึ้นยืน ดวงตาท่านอ่อนโยน แต่ยังไม่คลายระวัง เพราะแม้เงาจะถอยไป แต่มันไม่เคยหายไปจากโลกนี้อย่างแท้จริง มันแค่รอ รอใครบางคนลืมแสงที่อยู่ในใจของตนเอง ลมเบาๆพัดผ่านยอดไม้ กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นหญ้าสด บรรยากาศในป่ากลับมาเป็นปกติ แต่ความรู้สึกในใจของชายชราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาค่อยๆลุกขึ้น มือยังสั่น แต่สายตาเริ่มนิ่ง เหมือนบางอย่างในใจได้แตกออก ปล่อยให้แสงสว่างเล็ดลอดเข้าไปได้ พระเดินนำหน้า สิงโตและเสือดาวตามอย่างเงียบงัน ทุกก้าวของพวกเขา เบาแต่หนักแน่น ชายชรามองภาพนั้น เหมือนเห็นเส้นทางที่เขาควรจะเดิน ไม่ใช่เส้นทางที่หนีความกลัว แต่เป็นเส้นทางที่เผชิญหน้าและยอมรับ ข้าเคยกลัวความมืด เขาพูดเบา หาหะ เหมือนพูดกับตัวเอง แต่ที่แท้ความมืดอยู่ในตัวข้ามาตลอด เขาก้มลงหยิบกิ่งไม้ ทำเครื่องหมายเล็กๆบนพื้นดิน เหมือนต้องการบอกอะไรบางอย่างแก่โลก พระหยุดเดิน หันกลับมามอง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แม้แต่ต้นไม้ใหญ่ ยังต้องมีรอยแผล จึงจะยืนหยัดได้ยาวนาน ชายชราพยักหน้า ดวงตาเริ่มเปล่งประกาย ไม่ใช่เพราะความกล้า แต่เพราะเขายอมรับความกลัวในตนเองได้แล้ว ขณะนั้นเอง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงเงา ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงหัวเราะของเด็ก เบา ใส ดังก้องผ่านยอดไม้ ชายชราหันขวับ หัวใจเต้นรัว เขาจำเสียงนั้นได้ดี เป็นเสียงของลูกชายที่จากไป ในคืนที่ไฟไหม้บ้านทั้งหลัง ขยื่นก้าวไปตามเสียงนั้น ลึกเข้าไปในพงไม้ โดยไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขาจะพบ อาจไม่ใช่เพียงแค่เสียงในอดีต ชายชราเดินฝ่าพงไม้ ใบไม้บาดแขนเป็นทางยาว แต่เขาไม่หยุด ไม่หันกลับ เสียงหัวเราะนั้นยังคงดัง ใสเหมือนวันเก่า แสงแดดส่องลอดผ่าน ทำให้เงาระหว่างต้นไม้ดูเคลื่อนไหว เขาหายใจถี่ แต่ขาไม่หยุดก้าว เสียงนั้นพาเขาไปเรื่อย หาหะ เหมือนเสียงเรียกจากวิญญาณ แต่ก็อบอุ่น เต็มไปด้วยความคิดถึง ทันใดนั้น เขาเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้า เล็กเตี้ย ยืนหันหลังอยู่ใต้ต้นไม้เก่าแก่ หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ลูก เสียงเปล่งออกจากปากโดยไม่รู้ตัว ร่างเล็กนั้นหันกลับมา เป็นเด็กชายในชุดขาดรุ่งริ่ง ใบหน้านั้น เหมือนกับในความทรงจำไม่มีผิด แต่ดวงตา ดวงตานั้นไม่ใช่ของเด็ก เป็นดวงตาของบางสิ่งที่อยู่มานาน เก่าลึกและเย็นเยียบ เด็กคนนั้นยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่ขยับไปถึงดวงตา ราวกับเป็นเพียงภาพจำลองของความอบอุ่น พ่อทำไมทิ้งผมไว้ล่ะ เสียงเด็กเบาแต่ชัดเจน ชายชราก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว น้ำตาไหล แต่ใจเริ่มสั่นไหวด้วยความสับสน เจ้าไม่ใช่ลูกข้า เขาพูดออกมา แม้หัวใจเขาจะแตกสลายจากคำพูดนั้น ใบหน้าเด็กเปลี่ยนช้า หาหะ กลายเป็นว่างเปล่า ดวงตาหายไป รอยยิ้มแปรเปลี่ยนเป็นเงาดำที่แตกระแหง ใจเจ้ายังเปิดอยู่ ข้ายังไม่จากไปได้หรอก เสียงนั้นเปลี่ยน กลายเป็นเสียงเดิมเสียงของเงา ทันใดนั้น แรงลมหอบใหญ่พัดผ่าน ใบไม้ปลิวกระจาย เงาทั้งหมดรอบตัวขยับไหวเหมือนมีชีวิต ชายชราทรุดลงกับพื้น มือขยุ้มดินแน่น เขาหายใจแรง เสียงในหัวดังก้องไม่หยุด แต่ก่อนที่เงานั้นจะเข้าครอบงำเขาอีกครั้ง เสียงก้าวเดินที่มั่นคงก็ดังขึ้นจากด้านหลัง พระ เดินเข้ามาอย่างสงบ สายตานิ่งมองตรงไปยังเงานั้น แสงแดดจากเบื้องบน ค่อยๆสาดลงผ่านยอดไม้ ส่องตรงมายังจุดที่ชายชราทรุดอยู่ พระหยุดนิ่ง ยกมือขึ้นช้า หาหะ แล้วเปล่งเสียงเพียงคำเดียว พอแล้ว ทันทีที่คำว่าพอแล้วถูกเปล่งออกมา เงาดำนั้นชะงัก เหมือนโดนฟ้าผ่ากลางใจ ร่างเด็กเลือนหายช้า หาหะ เส้นเงาที่พันรอบต้นไม้เริ่มละลาย ไหลย้อนกลับเข้าสู่ความมืด เสียงกรีดร้องต่ำๆดังขึ้น ไม่ใช่จากปาก แต่จากใต้ดิน จากบางสิ่งที่ไม่ยอมปล่อยเหยื่อ ชายชราหลับตาแน่น หยดน้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงสู่ดิน เขากระซิบเสียงสั่น ข้ายอมรับความผิดข้ายอมแล้ว ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน รากไม้ที่เคยพันเกี่ยวลึก เหมือนถูกบางสิ่งฉีกกระชากออกไป เงาดำแหลกกระจาย แตกเป็นละอองเล็ก หาหะ หายไปกับแสงที่ส่องลงมาตรงจุดนั้นพอดี ความมืดที่เคยหนาทึบ เริ่มคลายออก กลิ่นอับกลิ่นกลัวและความเย็น ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของดินหลังฝน พระก้าวเข้าไปหา ประคองชายชราขึ้น มือของท่านอบอุ่น แตกต่างจากความเย็นที่ล้อมอยู่ก่อนหน้านี้ ชายชราเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่เป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย ไม่ใช่ความสิ้นหวัง มันหายไปแล้วหรือ เขาถามด้วยเสียงเบา พระพยักหน้า แต่สายตายังจับจ้องไปยังต้นไม้เก่า ที่บัดนี้ดูสงบแต่ลึกลงไปยังซ่อนบางสิ่งไว้ มันหายไปจากเจ้า แต่ยังคงอยู่ในโลกนี้ รอเพียงใจดวงใหม่ ที่เปิดรับมันอีกครั้ง สิงโตเดินเข้ามานั่งข้างพระ เสือดาวมองไปรอบ หาหะ เหมือนกำลังเฝ้าระวัง ป่าเงียบลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว มันคือความสงบหลังพายุ ชายชรามองไปรอบตัว เห็นสิ่งเดิมในมุมใหม่ เห็นแสงลอดผ่านกิ่งไม้ เห็นชีวิตเล็กๆที่ยังเติบโตท่ามกลางซากเถ้าถ่าน และในใจเขา ไม่มีเสียงเงาอีกต่อไป ชายชรายืนอยู่นิ่ง หาหะ ดวงตาจับจ้องไปยังผืนดินเบื้องหน้า ตรงจุดที่เงาดำเคยเกาะกุมเขา ตอนนี้มีเพียงใบไม้ปลิวและแสงแดดอบอุ่น เขาสูดลมหายใจลึก เป็นลมหายใจแรกในรอบหลายสิบปี ที่ไม่มีน้ำหนักของความผิด ถ่วงใจเอาไว้ พระหันกลับ เดินช้าๆออกไปตามทางเดิม โดยไม่เอ่ยคำใดอีก แต่ทุกก้าวของท่าน ทิ้งไว้ซึ่งความสงบ สิงโตเดินตาม เสือดาวหันไปมองชายชราแวบหนึ่ง ก่อนจะกระโจนหายเข้าไปในแนวไม้ ชายชรามองตามพวกเขา เหมือนมองตามชีวิตที่เขาเคยกลัว และตอนนี้ เขาเลือกที่จะไม่วิ่งหนีอีก มือของเขากำแน่น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว มันคือพลังของการยืนหยัด ของคนที่รู้ว่าเงามืดเริ่มจากใจ เขาหันกลับ มองป่าเบื้องหน้า ไม่ใช่ป่าที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่คือเส้นทางใหม่ ที่ต้องเดินด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปแล้ว เสียงธรรมชาติดังขึ้นรอบตัว ใบไม้เสียดสีกันเบา หาหะ เสียงนกกลับมา แมลงร้องสอดประสาน เขาก้าวเท้า ก้าวแรกที่ไม่สั่น เดินตามทางแสง ไม่ใช่เพื่อหนีอดีต แต่เพื่ออยู่กับมันอย่างเข้าใจ และที่ใต้รากไม้ลึกลงไป เงามืดที่เคยสิงสถิต ยังคงอยู่ในความเงียบ หลับไหล รอเพียงวันที่ใครบางคน จะลืมว่าเคยชนะมันอย่างไรอีกครั้ง ชายชราเดินต่อไป เท้าเหยียบลงบนดินอย่างมั่นคง แสงแดดลอดผ่านยอดไม้ แต่ไหล่เขาเบา หาหะ เหมือนมือของคนที่ให้อภัย เขาไม่รู้ว่าจะไปถึงที่ใด ไม่มีเป้าหมายชัดเจน แต่ทุกก้าว คือเส้นทางใหม่ที่เขาไม่เคยกล้าเดินมาก่อน ลึกในใจยังคงมีเสียงสะท้อน ความทรงจำยังคงอยู่ ภาพลูกชายยังไม่จาง แต่ไม่ใช่ภาพที่หลอกหลอนอีกต่อไป มันกลายเป็นแสง แสงที่นำทาง ไม่ใช่โซ่ตรวนที่ฉุดรั้งเขาไว้ เขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ ที่พระเคยนั่งใต้ร่มเงา เห็นรอยเท้าเก่า หาหะ ยังฝังอยู่ในดิน เขาหยุด นั่งลงตรงจุดเดียวกัน วางมือลงกับพื้น หลับตา และฟังเสียงของป่าอย่างแท้จริง ไม่มีเสียงเงา ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงเสียงหัวใจของตนเอง ที่เต้นอย่างสงบเป็นครั้งแรกในชีวิต และเมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาก็รู้ ว่าแม้เงามืดจะยังคงมีอยู่บนโลกใบนี้ แต่ในใจของเขา ไม่มีที่ว่างเหลือสำหรับมันอีกแล้ว เพราะเมื่อใจเต็มด้วยแสง ความมืดจะเข้ามาไม่ได้อีกเลย ชายชรานั่งนิ่ง ลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ ดวงตาเขามองทอดไปยังแนวไม้เบื้องหน้า ที่ลึกเข้าไป ยังคงเป็นความมืด แต่มันไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป เขาเริ่มมองเห็นความงาม ในเงาสลัวของป่า ในเสียงกิ่งไม้ที่ขยับ ในทุกสิ่งที่ครั้งหนึ่งเขาเคยกลัว มือหนึ่งเอื้อมแตะแผ่นดิน รู้สึกถึงชีพจรของโลก เต้นช้า มั่นคง เหมือนหัวใจของเขาเอง จากจุดนั้น เขาเริ่มนึกถึงคำพูดของพระ ใจเจ้าเป็นประตู คำพูดเรียบง่าย แต่ลึกกว่าเสียงใดที่เขาเคยได้ยิน ประตูแห่งแสงหรือประตูแห่งเงา ไม่เคยอยู่ภายนอก มันอยู่ในตัวเขาเสมอ ชายชราหลับตาอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อหลบหนี แต่เพื่อมองให้ลึกกว่าเดิม ลึกเข้าไปในส่วนที่เงาเคยอยู่ ที่นั่น เขาไม่เห็นปีศาจ ไม่เห็นเสียงกรีดร้อง มีเพียงเด็กชายคนหนึ่ง ยืนอยู่เงียบ หาหะ ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่ภาพลวง ไม่ใช่เงา แต่เป็นความรัก ที่เขาเคยลืมไปในความกลัว น้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีความทุกข์ มันคือน้ำตาของคนที่กลับมาพบตัวเองอีกครั้ง เขาลุกขึ้น หันหลังให้ต้นไม้ใหญ่ หันหน้าไปยังเส้นทางที่ยังไม่รู้ปลายทาง ขณะเดินจากไป เขาไม่เหลียวกลับ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ได้อยู่ในอดีต แต่อยู่ในทุกก้าวที่เขาเลือกเดินจากนี้ไป แสงแดดสายสุดท้ายของวัน ส่องลอดผ่านแนวไม้ แตะลงบนแผ่นหลังของชายชรา ที่กำลังก้าวเท้าออกจากป่า เสียงป่าค่อยๆ จาง แทนที่ด้วยสายลมอุ่น ที่พัดผ่านเรือนผมขาวของเขา เหมือนคำอำลาจากธรรมชาติ ที่เคยทั้งทดสอบและเยียวยาเขา เมื่อพ้นแนวไม้สุดท้าย ชายชราหยุด หันกลับมามองป่าทั้งผืน ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเคารพ เขาก้มศีรษะช้า หาหะ เหมือนขอบคุณ ทั้งเงาความมืดความกลัว และแสงที่เขาค้นพบในตัวเอง แล้วเขาก็หันกลับ เดินต่อไปบนทางดินที่ทอดยาว แสงอาทิตย์ตกดินทอดเงาเขาไว้เบื้องหลัง แต่ในใจของเขา ไม่มีเงามืดเหลืออีกแล้ว และที่กลางใจป่าลึก ใต้ต้นไม้ใหญ่ เงาสุดท้าย ไม่ได้หายไป แต่นอนสงบนิ่ง เพราะมันรู้ ว่าในชายชราคนนั้น มันไม่มีบ้านอีกต่อไป จบบริบูรณ์